ครับผมดร.เจษฎา ลีลากิจกุลนะครับ มีคำถาม
ครับ ตำแหน่งของบริษัทอะไร
ประธานนะครับฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Supreme International Corporation ครับ
ครับวันนี้เป็นการจับมือ5พันธมิตรยักษ์ใหญ่เป็นมายังไงบ้างครับ
ครับสืบเนื่องมาจากนะครับเรามีโครงการนะครับทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับด้วยแต่ละคนนะครับมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ประสบความสำเร็จในธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความงามธุรกิจขายตรงธุรกิจในเรื่องของ การพัฒนาศักยภาพองค์กรดังนั้นการที่เราร่วมมือกันนะครับ เพื่อเราจะต่อจิ๊กซอว์เพื่อไปสู่เป้าหมายของเราครับเป้าหมายคือเราต้องการที่เป็นติด1ใน5บริษัท MLM ที่มาใหม่ไฟแรงที่สุดในประเทศไทยครับอันนี้คือเป้าหมายหลักของเราเราจึงต้องอาศัยความร่วมมือและความเชี่ยวชาญของพันธมิตรเราที่บอกได้เลยว่าพร้อมมาก เก่งทุกคนนะครับมีความเชี่ยวชาญแล้วก็บอกได้เลยว่าหาตัวจับได้ยากก็ขอบคุณนะครับเหล่าพันธมิตรที่นะครับ ไว้วางใจนะครับที่เราจะทำงานร่วมกันเพื่อเราจะไปถึงเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไว้นะครับ แล้วเราตั้งเป้าว่านะครับในสิ้นปีนี้นะครับเราขอเป็น1ใน5ยักษ์ใหญ่ ผู้ซึ่งนะครับ วงการ MLM ต้องเรียกว่าอะไรต้องกล่าวขวัญถึงนะครับเป็นน้องใหม่ที่ไฟแรงแน่นอนครับอันนี้สิ่งที่ ตั้งใจไว้นะครับ
แล้วเป้าหมายของปีนี้นะครับ ภาพรวม
เป้าหมายในปีนี้นะครับปลายปีนี้เราตั้งเป้าว่าเรานะครับจะผลิตบุคลากรสมาชิกนะครับขั้นต่ำ 100,000 คนและ Active ไม่ต่ำกว่า1ใน4ของสมาชิกแน่นอนนะครับแล้วตั้งเป้าไว้ว่านะครับเรามียอดขายขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านนะครับ สิ่งที่เราแสวงหาคือเราต้องการสมาชิกที่มีศักยภาพพัฒนาบุคลากรให้เรานะครับมีความที่เก่งทั้งธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์อย่างไรคือออนไลน์เนี่ยเป็นธุรกิจที่มาแรงนะครับใครๆถ้าเราพูด ถึงว่าออนไลน์ แปลว่าเรากำลังพูดถึงอนาคตที่มันจับต้องได้แล้วเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนส่วนออฟไลน์เป็นธุรกิจเขาเรียกดั้งเดิม traditional business นะครับงั้นเราจะทิ้งออฟไลน์ไม่ได้เลยเพราะหลังจากธุรกิจนี้นะครับเราได้คนมาจากออนไลน์แล้วออฟไลน์สำคัญมากครับการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรการปรับ mindset สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่แต่ละคนนะครับมีความเชี่ยวชาญบอกได้เลยทีมงานเรานะครับแต่ละคนนะเก่งทุกด้านจริงเพราะฉะนั้นมาที่นี่นะครับไม่ใช่ว่าเรื่องได้รับรายได้จาก การเป็นสมาชิกอย่างเดียว แต่หมายถึงการที่เราพัฒนาบุคลิกภาพ เช่น การออกหน้ากล้อง การพูดไลฟ์สด การพูดนะครับพัฒนาบุคลากรให้มี mindset ที่ดี มีความคิดที่ดี ความอ่านที่ดี แล้วสุดท้ายนะครับ ก็ทำให้เราสมาชิกเราอยู่กันทำงานกันเป็นทีมได้ครับ ครับผมก็ ช่องทางของเรานะครับในการที่ผู้ที่สนใจนะครับก็คือเราสามารถนะครับ add ไลน์นะครับบริษัทได้นะครับหรือ search เข้าไปคำว่า Supreme International นะครับใน Google นะครับมันมีทั้ง Facebook นะครับช่องทาง Facebook ช่องทางของออนไลน์ต่างๆ เช่น Line แอดบริษัทนะครับแล้วก็เรานะครับจะส่งข่าวสารต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นการฝึกอบรม การจัดกิจกรรมนะครับเรามีกิจกรรมตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล่าสุดเราจะไปกินปูดูเหยี่ยว ถ้าใครที่อยากจะ ไปสนุกร่วมกันนะครับ เราจะจัดทริปอย่างเงี้ยในทุกๆ ปีในประเทศเสร็จปั๊บเราก็จะเหินฟ้า ไปต่างประเทศ เราจะไปทริปใกล้ๆก่อน อาจจะเป็นเวียดนามฮ่องกงหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เราจะไปทริปยุโรปกันนะครับงั้นเราติดต่อกันได้นะครับ ผ่าน LINE แอดบริษัทนะครับ แล้วก็ Facebook ใครหา Facebook LINE แอดไม่เจอ search เข้าไปคำว่า Supreme Inter นะครับ ก็จะขึ้นมาในว่า Facebook เป็นแบบไหน LINE แอดเป็นแบบไหน คุณก็เข้าไปติดต่อได้เลยนะครับ หรือว่าเข้ามาที่ Imperial World ลาดพร้าวนะครับ ชั้น 3 นะครับ เชิญเลยครับ ชั้น 3 นะครับ อยู่ตรงบันไดเลื่อนพอดีเลยนะครับ ก็ฝากไว้ครับ
ขอบคุณครับ ขอถ่ายตอนนี้ครับ